ไม่มีตังค์เป็นข้าวแล้วกินปลากระป๋องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปลากระป๋องเขามีหลายรสชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้ยเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะวันนี้มีหลากหลายเลย
เออ อืม เยอะแยะไปหมดเนี่ย
โอ้เยอะแยะไปหมดนะคุณคือเลือกสรรได้เลยซื้อติดแบบไว้ในห้องแบบ
อืม
basement น่ะใต้ดินน่ะ
อันนี้รัศมีแขเขามาทำปลากระป๋องขายแล้วเหรอ
ปกติเขาต่อยมวยไม่ใช่เหรอวะจัดจานกันมาก่อนเลยวันนี้นี่ อะไรเนี่ยแมคโครเรลในซอสยำนะอันนี้นี่เขายำให้แล้วนะของแบบมงกุฎทะเลนะ
โหดีเลยมาดูกันสิว่ามันจะถึงแค่ไหน
มันจะถึงไหมมันถึงไหมนี่แล้วจานอะไรเนี่ยจานโดโซ
เออ โดโซะอ่ะโดโซโดโซ
โดโซโดเอาเฮ้ยลืมอะไรรู้ไหมถุงขยะ
โอ้โหไม่ต้องบอกเขาหรอก <laughs>
มาพร้อมแล้ว เฮ้ย
อะไร
กลิ่นเหมือนแบบ ใส่มะนาวลงไปหน่อยอ่ะ
ใส่มาแล้วเหรอ
เอาเหรอเนี่ยแล้วมันมีพริกมีอะไรด้วยนะเนี่ยอะไรนะ
อืม เอายำก็ต้องมีเลยครับ
เอาเหรอผมนึกว่าแบบว่าเป็นแค่รสชาติไง
อืม
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ยหน้าตาคือยำแล้วนะเนี่ย
วิเนี่ยมันมีพริกมีตะไคร้ด้วยนะ
เออโห
จะลื่นตายเลยนั่นน่ะ
โหสูตรอะไรนะตะไคร้อันนั้นตะไคร้ เยอะนะมีหลายตัวเนี่ย
เหรอ
ก็ตามที่เห็นแล้วกันนะครับอืม
เดี๋ยววันนี้กินปลาเยอะนะโปรตีนทั้งนั้นเลยนะ
อืม คำแรกมักเสียวเสมอ
เหรออ๋อมันเหมือนกับมันเปิดต่อมใช่ป่ะ
อืม เออ
ไอ้เหี้ยมันติดอะไรวะอ๋อติดแคลพี่น้อง
ไง
เปรี้ยว
อืม
ถือว่าแซ่บอยู่นะ
มันแบบทำมาสำเร็จรูปแล้วอ่ะ
แล้วก็มีเผ็ดเบาๆแล้วก็มีหอมตะไคร้นะ
อ่ะมันได้ความนะอืม
มีถึงเลยดูพี่เขาดิเผ็ดปะวะ
อืม ผมไม่เผ็ดเลยเฮ้ย
ใส่ตาเลยไหม
เอาดิ
<laughs> คือปลากระดูกมันยังกินได้อะเพราะฉะนั้นอะ
เออ
พริกเพิกนี่อะไรแม่งเหมือนโดนละลายหมดแล้วอะ
ให้สัก6.5แล้วกัน แบบพยายามจะทำออกมาให้เป็นยำปลากระป๋องอะนะ อืม
ก็ได้นะผมให้สัก7แล้วกันถ้าพูดว่ามันบอกว่าแซ่บจัดจ้านเนี่ยก็ยังไม่จัดจ้านมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าแซ่บแล้วเอามาแนวแบบสเต็กหน่อยนะ
ผมว่า มีสเต็กด้วย
พริกไทยดำ
อันเดียวกับเมื่อกี้แน่ๆเลย
ใช่เขาบอกว่าหอมมันเต็มรสพริกไทยดำนะอุ้ยปลาพริกไทยดำนี่เป็นยังไงอ่ะเป็นพวกแบบ
ไม่เคยกินนะ
โอ้โหกลิ่นพริกไทยดำมาเลยแต่หน้าตาในกระป๋องอาจจะดูแบบว่า หลอนกันอยู่นะ
หลอนอืม
เหมือนปลาร้าเหมือนนะ
เออ
<laughs> จวดจวดเอ้ยน้ำเขาดูแบบเป็นแบบสตรอกนะ
อืม
กลิ่นมันเป็นแบบพริกไทยดำเหมือนแบบ
โอ้โหพริกไทยดำเลยอืมเหมือนปรุงอาหารอยู่แล้วก็ทำพริกไทยหกลงไป
จริงพ
อืม
ี่ น้อง
อืม
เฮ้ย รสชาติมันกินกับข้าวอร่อยนะอย่างเงี้ย
ผมว่าพริกไทยเอาเยอะไปหน่อยวะ
ใช่พริกไทยกลิ่นมันขึ้นจมูกแหละแต่ว่ามันเค็มหวานนัวดีนะตัวน้ำอ่ะ
อืม ได้
เนี่ยแบบโอ้โหแบบน้ำเนี้ยโรยข้าวนะ
อืม อืม
แล้วซัดแบบ ตัวน้ำมันราดข้าวอร่อยเหมือนหมูพริกไทยดำ
อืม
ตัวนี้เท่าไหร่
ผมเอาไปสัก6แล้วกัน
ผมให้ 7.5 แล้วกัน
กลิ่นพริกไทยลืมมากอันเนี้ยอะ
ใช่ถ้าไม่ติดพริกไทยนะผมให้8แล้วเราเปลี่ยนยี่ห้อหน่อยไหม
ปุ้มปุ้ยโอ้ชื่อน่ารัก
เอ้ามันเป็นหอยอ่ะ
เออ
ผมชอบดูหอยแล้วผมขอเปิดหอยก่อนเลยแล้วกันจังหวะเนี้ย
ผมขอดูด้วยเอ้ยอย่าไปเปิดงั้นดิ
เดี๋ยวดู ทำไมอ่ะ
มันเดี๋ยวเขาจะอาย
อ๋อเหรออ่ะ
เออ เฮ้ย
ผมแอบเปิดก็ได้เมนูเด็กมหาลัยเลย
จริงปะเนี่ย
มาม่าแล้วก็ต้องหลบโรยปลากระป๋องไปด้วย
หรอนี่หอยกระป๋องนี่คนก็ชอบคนชอบก็ชอบเลยเนาะ
โอ้แต่คนไม่
อันนี้รสชาติอะไรครับ
อันนี้พริกเผาครับผม
พริกเผาเอ้ย
ใช่ ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หอยกระป๋องเนี่ยผมชอบกินมากเอาคุณไม่กินหอยนี่หว่า
น่าเดี๋ยวเราลองทานดู
เดี๋ยวผมหันกล้องแป๊บนึง หอยกระป๋องนี่มันสุดยอดมากๆเลยนะ
เหรอ
มันน่ะ
โหรวยนี่
แพงมากหรอครับไม่ไหวอะตัวนี้ต้องตบข้าวอ่ะ
หอยแครงมันจะมีเลือดเลือดเหรอใช่ปะ
เป็นเรื่องหอยแครงหอยลายหอยลาย
ว่าหอยลายกินได้สบาย
ได้ เป็นยังไง
โอ้ยมันไม่อร่อยนะโอ้ยมันไม่อร่อยนะโอ้ยมันไม่อร่อยนะ
ผมบอกคุณแล้วว่าอร่อย
เหมือนเนื้อหมูเลยนะ
ง่าย
หอยแครงนะเอ้ยหอยลาย
ได้ไม่ หอยลาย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 ปะวะ ไม่รู้สมมาเห็นดำๆ
อุ้ยอันนี้อร่อยนะอะไรนะ
<laughs> ร้านนี้คนจีนชอบนะเพราะว่ามีภาษาจีนมาด้วยนะเนี่ย จริงๆด้วย
อืม
<laughs> ตัวนี้แหละสีม่วงสีม่วงอร่อยมากเต็ม10ใช่ไหม
9
9ใช่ไหมโอเคเมื่อกี้รสพริกเผาใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นหอยทอด
หอยทอดเฉย
มันพูดว่าเป็นแบบ fried baby clam อะ with a chili ก็เป็นแบบหอยทอดพริกอะไรเงี้ย
ๆหน้าตาเหมือนตัวเมื่อกี้นะ
ใช่แต่ว่าอันนี้ไม่มีพริกเผา
อ๋อ โอ้ย
ตัวนี้ ออกหวาน
อืม
หวานมันนัว
ไอ้นี่คือตัว original มันใช่ไหมที่แบบว่าขายมาตั้งนานแล้วล่ะ
ใช่อันนี้คล้ายๆปลาหวานถ้าคุณ
ปลาหวานเหรอโหหากินยากนะเดี๋ยวนี้นะ
แต่ตัวนี้จะมีกลิ่นหอยหน่อย
เหมือนปลาหวานเลยเนาะ
ใช่เหมือนปลาหวานเลย
ที่มันเป็นแผ่นๆใช่ปะ
ใช่
อืมรสชาติดีนะ
เนาะ
แต่จะมีกลิ่นคาวหอย
ใช่ คุณมากินข้าวแล้วเหรอ
ให้สัก7แล้วกัน
สำหรับตัวนี้อ่ะเมื่อกี้อร่อยกว่าอ่ะ
เมื่อกี้มันเขาเรียกว่ามันดับกลิ่น
ได้
ความคาวอะไรเงี้ย
8.5 แล้วกันอ่ะสำหรับผมนะ
แต่นี้หวานกว่าเนาะ
หวานว่าหวานเจี๊ยบเลย
อืม
นะโอเค นี่ปลาทอดรสเผ็ดนะ
อ่า
ไว้ใจได้นะครับเพราะว่าน้องปุ้ยนี่อูดูแลดีนะครับ
คนเดิมเหรอ
น้ำแข็งไม่มีขาด
โอ้โหใช้มือหยิบให้ตลอด
ใช้มือไป
<laughs> กูไม่ไปละ <laughs> ผมจับ
เฮ้ยน่ากินน่ากินคุณมันดูคุยอุ้ยน่ากินว่ะเนาะ
อุ้ย ทำดีนะหน้าตา
ทำดีนะทำดีนะอันนี้เก็บขยะรอบบ้านแล้วก็อะไรอะปล่อยนกปล่อยปลานะ
โอ้โหนี่คือแม่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนกับนี่เลยอะปลาดุกทอดอะคุณ
เออเออเออปลาดุกนะ
ใช่ไหม
อืม รสอะไรวะเนี่ย
มันกระดูกแอบแข็งนิดนึงนะต้องระวังนะใช้ได้เว้ยมันจะกรอบๆหน่อยนะใช่ไหม
ไม่กรอบอ่ะ
อ๋อเหรอก็แข็งๆนะเนื้อมันจะแข็งๆหน่อยอะ
มันเหมือนปลาสามรส
texture ตัวนี้จะไม่นิ่มๆเหมือนกับไอ้พวกปลากระป๋องทั่วไปอะแบบอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันจะแนวๆแบบแข
โดน็
งๆหน่อย
โดนทอดมา
เออโดนทอดมา
ให้แปลก
แสดงว่าชอบหวานเค็มมาเด็
อย่างง่ายได้โอ้ผม strong taste อยู่แล้ว
น้องหรือว่าอากาฮี
อืม อืม
อันนี้ก็ปลาทอดว่ะคุณ
คนละแบรนด์ใช่ไหม
คนละแบรนด์เมื่อกี้ปุ้มปุ้ยนะ
นี่อะไรฮะ
อันนี้ UBC อะไรอย่างนะ
อะไรนะชิ้นโตเต็มคำว่ะเขาบอก
ใช่เป็นปลาสลิดทอดราดพริกนะของ TCB นะช่องนี้แบบดูสนุกนะ
นั่ <laughs> นมัน UBC
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรใหม่ๆนะพวกปลากระป๋องอะไรเงี้ยโอ้ยอุ้ยดูแต่ดูข้นๆว่ะ
เออ
เนาะ
ดูแบบน้ำยาขนมจีนอะไรเงี้ยนะ
เออโหน่าจะแซ่บอยู่นะแล้วลองดูโอ้โห
โอ้โหโอ้ยอย่างมันอ่ะ
โอ้โหหลายชิ้นอยู่นะ TCB เขาเอาจริงนะเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
เออ
โอเคความรู้ใหม่นะครับ
อืม อืม แต่ตัวนี้ texture ปลาจะไม่ออกแบบทอดมาเหมือนกับตัวปุ้มปุ้ยนะ
อืม
ใช่ไหมปุ้มปุ้ยมันจะดูแบบเหมือนปลาดุกทอดอะแข็งๆหน่อย
อืม น้ำเนื้ออะไรเขาแบบจัดเต็มนะ
แต่หวานมากเลยนะ
มีขมๆด้วยป่ะ
เหรอ
อืม
ไม่แปลกแล้วกันอะ
อ่ะ
หวานอร่อยดีใจไปต่อนะ
อ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยถือว่าอร่อยตัวนี้ราดพริกหวานหวาน
โอ้โหแม่งรวมกันหมดเลย
นี่ในซอสพริกศรีราชาใครเคยกินบ้าง
เขา collab กันเหรอหรือว่าเดี๋ยวนี้เห็นอะไรซอสพริกก็ศรีราชาไปหมดเลยนะ
เออน่าจะเป็นแบบศรีราชาของเขาแบบ collab กันหรือมั้ง
อืมอืมเจ็ด
เฮ้ยกลิ่น เหมือนซอสพริกเซเว่นซอสพริกมะเขือ KFC อ่ะ
เว้ย
ใช่ไหมดีอ่ะ มาละ
โอ้ย แต่ซอสพริกศรีราชาเขาจะแบบเปรี้ยวๆป่ะ
เนาะเปรี้ยวๆเค็มๆอะไรเนี่ยมันกล้วยหรือเปล่าวะ
ปลา
อ๋อกินเลยแล้วกันนะตัวนี้
เป็นไง
ซอสพริกเซเว่นที่เผ็ดร้อนขึ้นมาหน่อย มันมีกลิ่นพริกเนาะใช่ไหม
อืม ไม่เผ็ดนะเนี่ย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเปรี้ยวหวาน
หวานนิดหน่อยไม่หวานมาก
6แล้วกัน ไว้6
แปลกดีนะครับว่าเจ็ดแล้วกัน
ก็หอมดีนะ
อืม
เออ แต่กลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นแบบซอสพริกเวลาที่แบบไปตามร้านไอเนี่ยร้านสเต็กอะแล้วเป็นซอสพริกแบบแปลกๆอะ
เอออืม
ใช่ไหมมันจะมีกลิ่นพริกอะ
พริกแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
เออ
อืม
คุณอยากเจออะไรแปลกๆหน่อยใช่ไหมล่ะเป็นปลาทอดหม่าล่า
โอ้เดี๋ยวนี้ใครๆก็หมาล่านะเออ
เออหม่าล่าเป็นไรอ่ะ หม่าล่าอุ้ยกลิ่นแบบคนจีนนะเหมือนคนจีนเดินมาอยู่ข้างหน้าเราเลยอ่ะ
เหรอ
<laughs> มาแบบกลิ่นแบบจีนๆอ่ะเออ
<laughs> มันๆหน่อยนะเนี่ยเนาะ
มันเนาะเอออย่างนี้แหละคนจีนชอบนะ
เออ ชอบมันๆเหรอ
โอ้โหหม่าล่านะ
อืม
กระดูกกระเดิกอะไรนี่มาเป็นตอนๆเลยนะ
มีแน่นอน
ดูลองดิ
อืม
มันเป็นปลาทอดนะ กินหมาล่าแหละ
อืมดมไปแล้วนี่ ชาไหม
เค็มเค็ม เนื้อกลิ่นสมุนไพรสมุนไพร มันเค็มเค็มปลาก็เค็มเค็ม
กลิ่น
จะกลิ่นเน้นกลิ่นสมุนไพรนะ
แรงมากเลยนะ
6แล้วกัน
ห้าแล้วกัน
อ่ะ
อืม ตัวนี้เนาะ
ผมว่าประมาณนี้แหละพวกเราก็เป็นแบบสายปลากระป๋องกันอยู่แล้วไง ก็หยิบมาเพราะว่าตัวนี้เป็นทูน่า big flake นะเป็นอยู่ในน้ำซุปญี่ปุ่น
อุ้ย อืม
bluefin มั้ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นชื่อสายพันธุ์มันไง
อ๋อ
หอมอยู่นะ
กินในไหนนะซุปมิโซะใช่ป่ะ
ก็เหมือนน้ำซุปธรรมดา ไม่แปลกไม่น่าเกลียดรสชาติกลางๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นเค็มๆน้ำซุปก็ประมาณแบบน้ำซุปร้านแบบข้าวมันไก่อะไรเงี้ย
อืม เค็มๆอ่ะนะ
ใช่ใช่
อันนี้น่าจะไปทำอาหารมากกว่า
เป็นไงผมจัดให้คนดูเลยได้นะ
เฮ้ย
น้ำซุปแบบ
ซดได้เหรอะ
ข้าวมันไก่อ่ะ
เออเออก็เอาไปอบไปอุ่นหน่อยนะนี่มันเย็นใช่
ได้เดี๋ยว ใช่ก็มีโปรตีนดีนะครับก็แซ่บดีนะครับถ้าเอาไปแบบทำเป็นน้ำซุปเป็นหัวเชื้ออะไรเงี้ย
อืม หัวเชื้อเลยเหรอเออ
ไปต่อดีกว่า Sizzling Fry นะ Spicy Baby Clam เป็นหอยลายผัดชา
อืม
ผัดชานี่ก็ต้องเป็นแบบขึ้นช่ายไม่ใช่อะไรนะ
กลิ่นพวกกลิ่นอะไรนะเครื่องเครื่องมันอะพริกไทยดำอะไรอย่างงี้ป่ะ
กระชายเหรอ แต่ก่อนเคยเปิดโอ้ยน่ากินอยู่นะ
เข้มข้นนะเนี่ย
เนอะมันมีแบบดูแบบมีเครื่องนะกินผัดชาต้องมีแบบกระชายหน่อยกระชายขาวเปล่าวะ
อืม กระจายขาวอ่ะ เราจะรู้ไปทำไมวะ
หอยผมไม่ค่อยกลัวอยู่ละ
เหมือนกินข้าวจริงๆอ่ะเหมือนซื้อกับข้าวจากตลาดมากินอ่ะ
ใช่
อืม ทำถึงเนี่ย
ปลาหมึกนะอันนี้แบบพริกไทยอ่อนกระชายพริกเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมมา
เนี่ย แซ่บว่ะ
รสชาติมันออกนะ อืม
กินกับข้าวเลยตรงเนี้ย
ก็รสชาติผัดฉ่าครับอืม
ถ้าใครชอบกินผัดฉ่านะ
อืม
ข้าว
อืมได้แปด
หอยลายซอสเผ็ดสไตล์เกาหลี
อุ้ยแดงมาจากนรกใช่ป่ะ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆใส่ไข่เจียวลงไปกับไข่เจียวก็ได้นะหรือว่ากินกับสปาเกตตี้หรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ไงเห็นไหม
อุ้ย ใส่กับไข่เจียวได้ด้วย
เขาเนี่ย ได้กินไข่เจียว
<coughs> น่าสนใจนะ
น่าสนใจนะ
อืม
ผมกินนี้ได้ไปเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ว้าวโอ้โหมันดูอันนี้โอเพนเกาหลีแบบสไตล์แบบมาม่าเกาหลีอ่ะ
อ่าลองดู <coughs> ซัมยังอะไรเงี้ยเหรอ อืม เผ็ดปะ
หวานออกแนวซีอิ๊วดำ
จาจังมยอน
เราจะยอนไอ้น้ำดำๆอ่ะ
อืมไม้สิบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยสิบเลยเหรอ
เออ
ทำไมแต่ว่าตัวนี้ผมกลับกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าตัวพริกไทยดำผมชอบมากกว่า
หาไม่เจอแล้วเนี่ย
เอาเจอแล้ว
แม่งรวมกันไปหมดแล้ว
แต่ว่าก็ไม่นะแต่ก็อร่อยตัวนี้ผมให้8แล้วกันผมให้ 10อยู่ประมาณนี้สุดท้ายแล้ว
อืม
แซบมงลงนะแซบมงลง
ไหน ขอดูหน้าชัดๆหน่อย
นี่พี่ไม้
อันนี้อีกแล้วนี่ มงกุฎทะเลอีกแล้วนี่
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเป็นน้ำยา
น้ำยากะทิกะหรี่อืม
กะหรี่เหรอ
เออ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เอ้ย
ได้ไหมเรา
ไม่ใช่เพลงเขานี่
พี่เป็นคนเช่าแต่เขาเป็นผู้มานอน
<laughs> น่า
ปิดประตูลงก่อนเขาคงนอนทับรอยพี่ชา
โอ้โหอันนี้หอยติดคอ
ไม่ใช่เพลงเขาเลย
<laughs> โห คนคลากว่ะ
โอ้มันมี
มันมีอะไรใบไม้
ใบมะกรูด
อ๋อ
โอ้ยก็เป็นแบบน้ำยาปลากะทินะ
เอาไว้กินกับนะ
กลิ่นเหมือนน้ำยาปลากะทิเลยนะ
เออ ไม่ราดข้าวอ่ะ น้ำยาปลากะทิเหรอ
เค็มเค็ม
อ๋อ
มันต้องกินกับเส้นไงแต่รสชาติดี แซ่บถามว่าแซ่บไหมแซ่บครับ
แซ่บครับ
อร่อยอร่อยเลยนะ
โอ้
คือมีขนมจีนสักแบบเขาเรียกว่าหยิบ
หยิบ อ่า
สองหยิบอย่างเงี้ย
สัก10หยิบอืม
โอ้โห 15ไปเลย
เออ
แล้วก็ราดไปนะ
อร่อย
9อ่ะ
อ่ะผมให้10เลย
10เลยใช่ไหม
เออ
หอมดีนะกระถงกะทิอะไรก็ ถ้าไม่มันแต่มันยังไม่ร้อนเท่านั้นแหละนะครับ
ของ ของเขาดี
อ่ะวันนี้ก็หมดไปแล้วนะอาหารกระป๋องเซเว่นนะจะเรียกว่าจะเป็นปลากระป๋องก็เรียกว่าเป็นอาหารกระป๋องแล้วกัน
อืมหอยกระป๋องปลากระป๋องน้ำยากระป๋อง
วันนี้ก็หมดกันเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย วู้